แม่นั่งทำอะไรอยู่เนี่ยทางส่องกระจกตั้งนานแล้ว
แม่ส่องดูสิวไงว่าหน้าแม่มีสิวหรือเปล่า
แม่มีเต็มเลยนะ
ไหนอะลูก
เนี่ยดิเนี่ยเนี่ยจุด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 เนี่ย
ไม่ ไม่ใช่ตรงนี้เขาเรียกว่ากะลูกฝ้ากะอะไรอย่างเงี้ยครับ
กะ สิวเป็นอะไรครับแม่
พี่ปื้มอยากรู้ใช่ไหมว่าสิวเป็นยังไง
ทำยังไงอะครับ
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวมา
อะไรครับแม่
โอ้ เอออุปกรณ์ทำให้พี่ปื้มกับน้องโปรดเป็นสิวมาพี่ปื้มแม่จะจัดการให้
Oh no! ไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะอยากเป็นสิวไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่
มาน้องโปรดบ้างน้องโปรดบ้างน้องโปรดบ้างอยากเห็นสิวไม่ใช่เหรอ
ไม่เอา ไม่เอา
จะทาให้หน้าแดงเลย
ยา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 
ทุกคนลืมตา แม่ยังไม่ได้ทาซะหน่อย
ลืมตาก่อนลืมตาก่อนน้องโปรด
ยังมานะแม่ยังไม่ได้ทา
นี่แม่ยังไม่ได้
จ้า เอา เราไม่ทำให้เด็กๆเลอะหรอกไม่อยากให้เด็กเป็นสิว วันเนี้ยเรามีของเล่นชนิดหนึ่ง
ใช่
ใช่ที่มันที่ที่มันแบบเหมือนสิวมาก
ใช่เหมือนสิวของจริงเลยวันนี้เราจะบีบสิวคล้ายๆของจริงกันเลย
เพื่อนๆวันนี้เรามาเล่นของเล่นบีบสิวกัน
นี่เลยเหมือนของจริงเลยนะได้มาจาก
ใช่
ของต่างประเทศเลยนะใช
น้องโปรดเคย่เห็นไหมบีบสิว
น้องโปรดนี่กลัวมากเลยนะครับเรื่องการบีบสิวอ่ะ
แกะเลยนะ
น้องโปรดไม่กล้าเข้าใกล้เลยอ่ะ
แกะเลย
วิธีเล่นเขาอยู่ด้านหลังเลยนะเพื่อนๆนี่เลยอันดับแรกเราต้องเอาขวดเนี้ยไปใส่ไมโครเวฟก่อนนะ
ใช่ วิธี ใช่นี่ขวดอันนี้
ใช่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 แกะเลยแกะเลย
แต่ตอนนี้ต้องแกะก่อน
แกะเลย
แกะทั้งรุ่น
อ้าวเปิดฝาขวดแล้วครับแล้วก็ใส่ไมโครเวฟ
ไม่เป็นไรอะ เนี่ยเหรอพอกี่นาที
ขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองทำนะ
มันนิ่มๆอ่ะ
เหมือนคายเลยป่ะ
อ่ะพี่พึ่งถอยพี่พึ่งถอย
<laughs> มันยืดๆเหรอพี่ปื้ม
ใช่
คุยนะ
อ้าว
แบบนี้ใช่ไหมเปิดไมโครเวฟเลยพี่ปื้ม
ใช่ ขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองทำนะครับ
อุ้ย
ไม่งั้นจะร้อนมือ
พี่ปื้มพอ
ไฟ
สองนาที
ร้อนมือ
อ่ะสองนาทีปื้มหมุน
อ่ะพี่ปื้มหมุนเลขสอง
พี่ปื้มหมุนครับ
โอเค จริงแล้วเปิดได้เลยนิ่มยางระวังร้อนนะครับอุ่นๆใช่ไหม
เสร็จแล้ว นิ่ม แล้ว
อุ่นๆอุ่นๆอ้าว
มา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 เสียบกัน
เขามีหลอดมาให้ด้วยนะครับ
ใช่เราต้องเปิดฝาอันนี้
เราไม่ต้องงั้นก็ได้เราบีบอันนี้ใส่ในรูนี้ได้เลยนะครับ
ได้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 ครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคบีบไปเลย
อ่าพี่ปื้มอยากบีบเหรอ
ใส่ไปในรูแล้วบีบลงไป บีบไปเลยเสียบรูแล้วบีบอุ้ย
ให้แม่บีบให้ไหม
ไม่ไม่
เอาให้เต็มรูเลยนะพี่ปื้มโอเค
มัน
อุ้ยทำไมมันปิ้นออกมา
มันเต็มแล้วไง
ปื้มต้องบีบแล้วก็ไม่ต้องเอา ขึ้นมาด้วยเพราะว่างั้นน้ำมันไม่อยู่ในรูนะ
โอเคดู
นี่โหย เขาเป็นของเล่นที่แปลกไม่ใช่เสียบในรูถูกแล้ว
ใช่ครับ นี่เวลาเราเสียบใช่ไหมเราก็ค่อยๆบีบแล้วก็ถอย
ถอยถอยขึ้นมาด้วย
ถอยขึ้นมาด้วยนี่แล้วอันนี้ด้วยนี่บีบแล้วถอยขึ้นมา
ว้าย
ต
โอ้ยเต็มรูแล้ว
ู
แต่ในนี้คือรูไม่เต็มนะของ
เต็มไหมครับพี่เพิ่มเต็มไหม
ไม่เต็มแม่ว่าไม่เต็ม
มาเต็ม
เต็มเต็มอยู่
นี่
เอาจนเกินแค่นั้นหลอดนั้นดูดได้พี่เพิ่ม
เดี๋ยว เหรอ
หลอดนั้นอะหลอดบีบอยู่ที่มือพี่เพิ่มอะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเหรอ
ดูดดูดขึ้นมา บีบตรงนี้ครับนี่ตรงปลายนี่
มันจะดูดเหรอ
อ่ามันจะดูดขึ้นมา
เพื่อนๆพร้อมแล้วนะเดี๋ยวไปบีบสิวกัน
จริงเหรอ
ดูนะ
ไหนขอดูหน่อย
พี่ปุ๊กเอามือออกห่างๆหน่อยนะ
นี่แหละของจริงเป็นแบบนี้เลยอ่ะโอ้ย เอ้ย
เหมือนมาก
เหมือนของจริงมาก
อ่ะน้องปวดบ้างน้องปวด
ตัวนี้ว่าตัวนี้อ้า
น้องโปรด น้องโปรดเสียว
อ่ะน้องปวดเอารูนี้เอารูนี้
บีบบีบบีบสิวอุ้ย
อุ้ย บีบอีกขึ้นอีกเอ้
เหมือนของจริง
ย
เหมือนของจริงว่า
เสียวมาก
เดี๋ยวพี่จะบีบพี่เพิ่มบีบเยอะที่สุด
ปวดเอารูนี้
อี พูดออกมาเลยอ่ะ
อ่ะน้องปวดบ้างน้องปวดรูนี้มาเอ้
ว้า
ย
ติดเล็บน้องโปรดเลย
ไม่ได้ไม่มาก
เหมือนมากเหมือนมาก ขอแม่บีบบ้างสิ
ขอให้แม่บีบมั่ง
เอามา
อ่าแม่นะ
เนี่ยถ้าคนบีบสิวจะมันมากเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
ไกลไป
ไม่ได้ดูนี้
เอารู
อ๋อรู
เอา
นั้นหมดเหรอ้
นี้หมดแล ว
นี่ดูนี้
โอ้ยพุ่งปิดเลยอ่ะ
ปิดเลย
อ่าอ่ารูนี้
ปิด เย้
เหมือนที่แม่ดูในคลิปเลยอ่ะ
แม่แม่ดูนะ
ใช่คนในยูทูบเขาชอบดูการบีบสิวนะ
พ่อ โอ้ ใช่ใช่แม่ก็อุ้ยทำไมคนจะสิวเยอะปานนี้
พุ่งปุ๊ดพุ่งปุ๊ดเลยอ่ะ
อ่ะน้องปวดเอารูนี้ดิ
แต่บางคนเขาก็แบบสยองนะ
ไม่ชอบ
จริงมันก็น่าสยอง
ไม่ชอบแต่เขาดู
เขาไม่ชอบแต่เขาดูนะ
ใช่มันมันแบบดูเพราะสงสัยไง
ไม่ได้อ่ะ ทำน้ำไม่ฟังนะ
โอเคบีบได้เลยว้ายติดเล็บน้องโปรดไปไปโต๊ะเลยเหรอ
อุ้ยอุ้
อุ้ยพุ่งปิดพุ่งปิด
ย เฮ้ยอย่าเอาทิ้งสิเอาทิ้ง
อย่าทิ้งนะมันจะหมดนะทุกคน
โอ้ ย
โอ
โอ้ยเพื่อนมือเพื่อน
้ติดเล็บเลยอ่ะโอ
อ่ะน้องปวดออกอีกอุ้ยเหมือนจริงมาก
เพื่อน้มือตึ๊
แต่ก่อนพ่อเคยบีบสิวแล้วมันปุ๊ดกระเด็นแบบไปไกลมากโอ้
เย้จะปิดแล้ว
แบบกระเด็นติดกระจกเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่กระเด็นติดกระจกเลยอ่ะ
น้องปวดเอาใกล้ๆ
ฉิน พ่อเคยเล่นของเล่นแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่บีบหน้าตัวเอง
ไม่ไม่ของจริงหน้าตัวเอง โอ้ยน้องโปรดจิ้มในรูเลยเหรอข้างในมีอะไรน้องโปรด
หมดแล้วหมดแล้ว
นิ้วแหย่เข้าไปได้เลยเหรอข้างในมีอะไรน้องโปรด
อุ้ยเต็มเลย อุ๊ย
อุ้ย
ลื่นลื่นลื่น
อุ้ยใช้สองมือใช้สองมือใช้สองมือ
ต้องใช้สองมือนะอ่ะ
เต็มเต็ม
ใช้
น้องปอนน้องปอนช่วย
โอ้โห
เวลา
น้องปอนช่วยพี่ปื้มหน่อย
เวลาบีบสิวต้องใช้สองนิ้วนะ
การบีบสิววันนี้ของเราก็สนุกสนานนะ
โอ้โหเติมเติมเติมยังพอเติมได้อยู่
ดันเข้าไปยัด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 
อ่ะเดี๋ยวเติมเติมก่อน
เดี๋ยวเติมเติมเติมก่อน
อ่ะเด็กๆเดี๋ยว เด็กๆเดี๋ยวให้พ่อเติมให้
โอ้ยเปิดเลยต้องโปรดเลย
นี่เดี๋ยวเรามาเติมสิวกันก่อนนะทุกคน
ตามคู่มือเขาบอกว่าทิ้งไว้ สองถึงห้า นาทีนะ
แต่ถ้าเราอยากจะเซ็ตตัวเร็วเราเอาไปใส่ช่องฟรีซนะทุกคน แล้วมันจะง่ายเลยทีนี้
ใช่ไหมเร็วขึ้นเลยเนาะ
เร็วขึ้นเดี๋ยวอันเนี้ยเราสามารถป้ายแล้วเอามาเก็บไว้ รอบนี้แม่ทิ้งเซ็ตตัวนานเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
จริงเหรอ
ใช่ใช่พ่อดูนะ
จะเหมือนเดิมไหมอ่ะ
อุ้ยแข็งเกินเป็นยังไง
โอ้ยแข็งเกิน <laughs> แข็งเลยเหรอโอ้ยเนี่ยนี่เขาแข็งกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะดูดิเป็นก้อนๆแล้วอ่ะ
ใช่อย่าไปจับอย่าไปจับ
เป็นแข็งๆเลยอ่ะ
อ่าตรงกลางก่อนไหมอ่าหนึ่งสองสาม
โอ้
อุ้ยนี่เหมือนของจริงมาก
ย โอ้โหสุดยอดเลยอ้่ะ
โอ สิวคนกัน อันนี้นะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอ จะบอกว่าใช้พลังเยอะมากเลยอ่ะเด็กๆใช่แข็งแข็งมากแบบเหมือนเราต้องใช้แรงกดเพราะว่ามันเหนียวอ่ะเด็กๆมาดูหลุมนี้นะ
เขาแข็งเกินเหรอ
หนึ่งสองสาม
เอ
เฮ้ย
้ ย แบบว่าเป็นแข็งดีเลยอะรอบเนี้ย
เฮ้ยของจริงของจริงอ่ะ
ไม่เหลวไม่เหลวเกิน
หลุมนี้บ้างนะหลุมนี้บ้างนะ
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสอง
เออหมดแรงซะแล้วเออหลุมนี้น้อยหรือเปล่า
หลุมนี้น้อยใส่ใส่น้ำไอ้นี่น้อยน้ำยาเขาอะ
เอ้ยเป็นแข็งแข็งเลยรอบนี้เหนียวกว่าเดิม
ใช่รอบนี้เหนียวเอาเอาเราเก็บไว้ดีกว่าเผื่อเล่น
เก็บไว้ได้นะครับโอ
อ้าวดูพี่ปื้มกดตรง้นี้สิ
ย กดธรรมดาก็ออกใช่ไหมถ้าเรากด่ถูกเหลี่ยมใช่ไหมนี่นี่พี่ปื้มหลุมนี้เฮ้ยหมดแล้ว
ใช
อ้าวหมดยังหมดยัง
ยังไม่หมด
อ่าเช็คทุกหลุมเช็คทุกหลุม
ดูดิหลุมนี้ดิ
โอ้ยพุดออกมาได้ยินเสียงเลยอ่ะ อุ้ยดังโบ๊ะเลยอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
แม่เขาแช่ไว้นานไงรอบเนี้ย
ก็ใช่แล้ว
ใช่ใช่ก็เลยเซ็ตตัวดีแต่ดีนะพ่อเวลาเท่านี้กำลังดีเลย
เอ อ
โอ้ยเข้าไปในหลุมเลยอ่ะพี่ปื้มโอ้ย
โอ
โอ้โห้
อ่าลอง
โอเคสะอาดแล้วโอเควันนี้เราก็
เอาไปไปเพื่อนๆก่อน
รีวิวของเล่น
บ๊ายบายสวัสดีครับ
แปลกๆเนาะอ่าเรียกว่าของเล่นอะไรครับ
เฮ้ย ขอเล่น
บีบสิวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ